เฮ้ยมึงไม่ดูไหมวะ
การบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน การบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
เฮ้ยมึงไม่ดูไหมวะ เบื้องต้นนะพี่ผมไปกินตีน้อยกันมา
อ่า
ผมขับต่อลุงคนนี้มาลุงคนนี้คือเขาชน barrier ผมจึงจอดช่วย
อืม รถแอคคอร์ดคันนี้นะ
แอคคอร์ดจอดช่วยชน barrier ผมก็เลยเปิดไฟผ่าหมากช่วยเพราะว่ามันมืด
อ่าแล้วก็ อืม
ผมก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวโบกไฟให้หน่อย
ครับ
เพราะว่ามันมีเทรลเลอร์ตามมาไว
อืม
ผมอะไปอุ้มน้าเขาลงจากรถเพราะว่า แอร์แบ็กมันดันน้าเขาอยู่
อืม
ผมก็จึงอุ้มน้าเขาลงแล้วบอกว่าให้น้าโทรเรียกญาติให้ไว
อ่า อืม
ก็คือในกล้องอ่ะน้าเขายังโทรเรียกญาติยังไม่เสร็จเลย
อ่า
รถเบนซ์นะพี่
อ่า
คันที่ฝรั่งขับอ่ะเขาก็พุ่งมาชนรถผมแล้วก็กระเด็นเพราะว่าผมมีกล้องตอนที่ชนไปอยู่
อ่า อ่า แล้วมอเตอร์ไซค์มายังไง
มอไซค์อ่ะคือก็อาจจะชะลอแต่แต่น่าจะยังไม่พ้นรถผมเลยน่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละ
อืม อืมอ่า
เขาก็น่าจะกวาดไปเลย
ออกรถเบนซ์กวาดมา
ใช่
ดันมาหมดเลย
ดันมาหมด
ทั้งสามคันเลยเหรอ
ใช่พี่
จะกลับบ้านฮะ
ครับผม
แล้วก็ผมวูบ
ปุ๊บ
รถก็ไปชน barrier แค่นั้นเองแล้วน้องเขาก็มาช่วย
อืม อ๋อหลังจากนั้นน้องน้องก็เลยมาจอดช่วย
อ่าน้องเขามาดูแลว่าเออพี่เป็นไรไหมอะไรไหมเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ยิงเอาตรงนี้
อืม
จนที่เห็นคลิปอะ
เบนซ์ก็เข้ามาโอ
ขับมามาจากไหนก็ไม่รู้มายังไงก็ไม่รู้ก็เลย
้ ยืนโทรศัพท์อยู่
ครับกำลังน้องก็บอกให้โทรหาญาติโทรหาญาติเลย
อืม อ่าอ่า
ก็กำลังโทรอยู่ผมก็ยังไม่เห็นผมไม่รู้ว่าผมหลบไปได้ยังไง
ไม่รู้เบนซ์มาท่าไหนเลย
เออดีนะมาแล้วนะเพราะทรัพย์สินในตัวมันน่าจะมีเงินเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่วะ ใช่เปล่าดูก่อนดูก่อนดูก่อนใช่ไหม
ของแล้วก็ขับไรเดอร์ด้วยค่ะ
ไรเดอร์อันนี้ไปจับเขาจะไปไหน
มันซื้อของไปขายค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายข้าวเหนียวไก่ค่ะ
ออกกำลังไปซื้อของที่ตลาดไหนเนี่ย
บางใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ออกมาจากบ้านบ้านอยู่แถวไหนครับ
ค่ะ อยู่ หงประยูนค่ะเขาอยู่หงประยูนค่ะ
หงประยูนและ เอะใจยังไงเหรอถึงยังไง
เพราะว่าปกติเขาตีสี่ครึ่งเขาก็ต้อง
กลับแล้ว
กลับแล้วอะ
ออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงตีอะไร
ประมาณตีสามกว่าๆค่ะ
อย่างนี้ทุกวัน
ใช่อะ
แล้วอย่างนี้แล้วนี่มีใครไปบอกหรือยังไง
สงสัยค่ะว่าผิดเวลา
หายไปไหน อืม
เพราะว่า ตีสี่ครึ่งเขาจะต้องถึงบ้านแล้วค่ะ เตรียมเอารถออกมาตั้งร้านแล้วค่ะ
ก็เลยขับมาดู
ก็จ้างวินเขาขับออกมาดูค่ะ
อ๋อถึงได้เห็นเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อ๋อ